สวัสดีครับ แฟนคลับ Chailek Farm วันนี้ก็มาดู มะพร้าวนะครับของเราปลูกเอาไว้สามปีกว่าตอนนี้แทงจั่นแล้ว ก็ เป็นจั่นที่สองนะครับก็คิดว่าจั่นที่สองนี้น่าจะติดลูกนะครับนะครับ อ่าเห็นไหมครับเป็น ประมาณสิบกว่าลูกนะครับดูแล้วนะครับ อันนี้เป็นจั่นแรกที่เขาออกมานะครับไม่ไม่ติดเลยนะครับ นะครับเป็นแห้งไปเลยนะครับแต่อันที่สองเนี่ยติดแน่นอนดูแล้วนะครับ แน่นะครับส่วนจั่นที่สามกำลังแทงขึ้นมาอีกจั่นที่สี่แทงมาอีกนะครับอันนี้หนึ่งต้นนะครับ เป็นมะพร้าวสามปีกว่านะครับที่เราปลูกเอาไว้ก็ดูแลอย่างดีนะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ อ่านะครับ เป็นสวนมะพร้าวของ Chailek Farm ครับ ให้ปุ๋ยให้น้ำตลอดนะครับ พอสามปีก็เริ่มออกลูกเป็นมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ย อันนี้ก็เป็นจั่นที่สองนะครับอ่าก็จะมีลูกนะครับมีลูกแน่นอนนะครับ ส่วนจั่นแรกก็คืออยู่ฝั่งนี้นะครับ ปีนี้นะครับ ไม่ติดเช่นเดียวกันนะครับ นะครับส่วนจั่นที่สองก็ดูแล้ว มีลูกแน่นอนนะครับ อ่านะครับ จั่นที่สองนะครับ ไปดูอีกต้นนะครับ ต้นนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแต่พอดีมีด้วงลงนะครับ ทำให้เขาไม่แทงจั่นเลยนะครับจริงๆแล้วต้นนี้สมบูรณ์กว่าเพื่อนเลยนะครับ ดู ดูอีกต้นนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ ต้น ต้นต้นนี้แทงจั่นพร้อมเพื่อนนะครับ ออกมาสองจั่นแล้วแต่ไม่ติดนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามัน แต่ว่าตัวนี้จะสีออกเหลืองๆนะครับ จั่นแรกนะครับไม่ติดจั่นที่สองก็ไม่ติด มาดูจั่นสามกำลังโผล่มาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีลูกหรือเปล่านะครับ สังเกตดูนะครับ นะครับ แต่ปัญหาตอนแรกของต้นนี้นะครับมันมี มดแดงนะครับมดแดงขึ้นต้นนะครับก็เลยว่าเออหรือเป็นเพราะมดแดง เรากำลังดูอยู่ไม่ไม่ ไม่ยังไม่เห็นมีลักษณะของลูกนะครับ อันนี้ปลูกพร้อมกันนะครับ นะครับมะพร้าว สามปีนะครับแทงจั่นก็ ออกจั่นมาแล้วสามต้นนะครับปลูกผม อ่านะครับต้นนี้ ก็สมบูรณ์นะครับแต่ก็ยังไม่แทงจันทร์นะครับ อายุเท่ากันนะครับ ต้นนี้ก็ยังนะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยนะครับที่เราซื้อมานะครับ ซื้อมาปลูกนะครับ ต้นนี้เป็นยังไง ต้นนี้ก็แทงจันทร์อันที่สองมาดูอันที่สามเอออันที่สามอันที่สองเออน่าจะมีลูกครับ อืมครับ จันทร์ที่สามกำลังโผล่ออกมาอ่าสวยทีเดียว น่าจะสมบูรณ์นะครับดูลักษณะแล้ว ใหญ่เลยนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ โดนด้วงเจาะ ตอนแรกมดแดงนะครับ เอ่อเราแก้ปัญหาได้ไม่ทันนะครับ มดแดงขึ้นต้น ผมก็ใช้หลายวิธีนะครับว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับมดแดงขึ้นต้นมัน นะครับเจาะตรงลำต้นเลยนะครับ พอดีผมได้ยานะครับได้ยาที่เป็น ผสมกับขนมปังนะครับเป็นยาฆ่าแมลงนะครับให้มดแดงกินตายทั้งรังเลยครับต้นไม้ผมถึงเริ่มขึ้นได้นะครับ ต้นนี้นะครับ แต่ก็ไม่สมบูรณ์ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ รุ่นนี้รุ่นเล็กครับรุ่นโควิด นะครับปลูกช่วงโควิด ครบหนึ่งปีพอดีอันนี้กำลังโตนะครับ รุ่นนี้นะครับ โตเร็วครับรุ่นนี้ อ่าครับ รุ่นโควิด หนึ่งเก้านะครับ รุ่นเล็กนะครับเราปลูกไว้หลายรุ่นนะครับ มะพร้าว สวนของเราเองนะครับ อ่าเรามาดู อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราปลูกเอาไว้ผสมผสานเอาไว้นะครับก็คือลิ้นจี่นะครับ อ่าลิ้นจี่ของเรา แตกยอดแล้ว แสงอาจจะไม่ดีนะครับต้องขอโทษด้วยมันกลางวัน อ่าเนี่ยลิ้นจี่นะครับแตกยอดเลย นะครับ รุ่นโควิดเหมือนกันครับ หนึ่งปี กว่าๆเหมือนกันครับ แตกยอดสวยเลยครับ ก็ปลูกเอาไว้ครับ อ่า สวน Chailek Farm นะครับนะนะครับลิ้นจี่ตัวนี้ก็แตกยอดเหมือนกันนะครับ พื้นที่โดยรอบของเรานะครับ ข้างในก็จะเป็นหม่อนเบอร์รี่แล้วก็มะม่วงนะครับ ก็จะมีมะม่วง มีขนุน ไปดูขนุนครับ ตอนนี้ออกลูกแล้วนะครับ นะครับ ขนุนเราออกลูกแล้วกำลังโต อ่านะครับ ลูกก็เริ่มเลยนะครับ ต้นเล็กนะครับ แต่มีลูกแล้ว เป็นทุกต้นเลยนะครับ ผสมผสานน้อยหนาไว้ น้อยหนาก็เป็นลูกแล้วนะครับ ปีนี้น่าจะ ได้ผล ปีที่แล้วก็เป็นลูกนะครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์เพราะต้นมันเล็ก แต่ปีนี้ต้นโตแล้วนะครับ อ่า ดูขนุนของเรานะครับ โอ้โห นะครับ เนี่ยลูกเริ่มเลย ลูกใหญ่เลยนะครับ เป็นทุกต้นนะครับ ขนุน ปลูกง่ายครับ นี่เราก็สอบวางไว้ ไม่รู้ใกล้สุกหรือยัง ลูกใหญ่เลยนะครับ ขนุนของ Chailek Farm ของเรานะครับ นี่โอ้ต้นนี้ลูกเยอะเลย ต้นเล็กแต่ลูกเยอะครับ ปลูกผสมผสานไว้ครับ อันนี้ก็เป็นน้อยหนาที่ปลูก ปีเดียวครับนี่เป็นลูกแล้วนะครับ ปุ๋ยให้น้ำนะครับ น้อยหนา ลูกแล้วนะครับ ส่วนขนุนสองต้นนี้ยังไม่เป็นลูกนะครับ น้อยหนาเป็นลูกทุกต้นเลยครับ นี่ขนุนต้นนี้เป็นไง อ่าเป็นลูกแล้วครับอ่าข้างในครับ ลูกโตเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับแฟนคลับครับที่ติดตาม ช่อง YouTube ของ Chailek Farm ของเรานะครับ กิจกรรมของเรามีให้ดูหลายอย่างนะครับว่างๆก็เข้าไปดูได้นะครับกดไลค์ได้ครับ ถ้าถูกใจหรือสอบถามอะไรมาได้นะครับ เพราะเราทำเองนะครับ ปัญหาเราก็แก้เองนะครับ เรียนรู้ไปจากการกระทำนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ